การเดินทางของนักฟุตบอลคนหนึ่งที่เปลี่ยนโฉมหน้าของวงการลูกหนังโลกตลอด2ทศวรรษที่ผ่านมา ไม่ได้เกิดจากโชคช่วยหรือพรสวรรค์เพียงอย่างเดียว หากแต่มาจากการผสมผสานของความมุ่งมั่น ความพยายาม และการไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคที่ขวางหน้า สำหรับลิโอเนลเมสซี่ ความสำเร็จที่เขาสร้างไว้กับสโมสรบาร์เซโลนาไม่ได้เป็นเพียงเรื่องราวของสถิติการทำประตู หรือถ้วยรางวัลที่ประดับตู้โชว์ แต่เป็นการเดินทางที่สะท้อนถึงความฝันของเด็กชายคนหนึ่งจากโรซาริโอประเทศอาร์เจนตินา ที่กลายมาเป็นตำนานของโลกฟุตบอล และหัวใจของชาวคาตาลัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Power Play ช่องของเราจะพาคุณไปสนุกกับเรื่องราวต่างๆ ในโลกของกีฬา ทั้งการแข่งขัน เทคนิค และแรงบันดาลใจจากนักกีฬา เมสซี่ก้าวเข้าสู่สโมสรบาร์เซโลนาในวัยเพียง 13 ปี หลังจากที่ครอบครัวตัดสินใจเดินทางข้ามทวีปมาจากอาร์เจนตินา เพื่อหาทางรักษาโรคฮอร์โมนการเจริญเติบโตที่เขาเผชิญอยู่ การย้ายมาสู่ลามาเซีย อะคาเดมีของบาร์ซ่า ไม่เพียงแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของเด็กชายตัวเล็กๆ หากยังเป็นจุดเริ่มต้นของยุคสมัยใหม่ที่โลกฟุตบอล จะได้รู้จักชื่อลิโอเนลเมสซี่อย่างไม่มีวันลืม แม้ร่างกายจะเล็กกว่าเพื่อนรุ่นเดียวกัน แต่พรสวรรค์ในการควบคุมบอล ความคล่องแคล่วและวิสัยทัศน์ในเกมของเมสซี่นั้น โดดเด่นจนโค้ชและเพื่อนร่วมทีมต่างประทับใจ การเลี้ยงบอลที่แนบเนียนราวกับลูกฟุตบอลติดอยู่กับเท้าทำให้เขาได้รับการจับตามองตั้งแต่ยังเป็นเยาวชน การเปิดตัวในทีมชุดใหญ่ของบาร์เซโลนาเกิดขึ้นเมื่อปี 2004 ขณะที่เขามีอายุเพียง 17 ปีเท่านั้น ภายใต้การคุมทีมของแฟรงค์ไรช์การ์ด เกมแรกในลาลีกาที่ได้ลงสนามอย่างเป็นทางการทำให้โลกฟุตบอลได้เห็นแววของดาวรุ่งที่จะกลายเป็นกำลังสำคัญในอนาคต และไม่นานหลังจากนั้น เขาก็ทำประตูแรกให้กับสโมสรได้ในการพบกับอัลบาเซเต้ กลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ยิงประตูให้บาร์เซโลนาในเวลานั้น เมสซี่เริ่มฉายแววอย่างต่อเนื่อง และเมื่อบาร์เซโลนาเข้าสู่ยุคของเป๊ปกวาดิโอลา ความสามารถของเขาก็ถูกปลดปล่อยออกมาอย่างเต็มที่ กวาดิโอลามองเห็นศักยภาพในการเล่นเป็น false nine หรือกองหน้าตัวหลอก ซึ่งเปลี่ยนเกมรุกของบาร์ซ่าให้กลายเป็นศิลปะการเล่นฟุตบอลที่สวยงามและพรมพลังที่สุดยุคหนึ่ง ช่วงเวลานั้น บาร์เซโลนาไม่เพียงครองความยิ่งใหญ่ในลาลีกา แต่ยังสร้างความประทับใจไปทั่วโลกด้วยรูปแบบการเล่นติกิกากาที่โดดเด่น ด้วยการเคลื่อนบอลอย่างรวดเร็วและแม่นยำ ซึ่งเมสซี่คือศูนย์กลางของระบบนี้ เขาไม่เพียงแต่เป็นผู้ทำประตู แต่ยังเป็นตัวสร้างสรรค์เกมที่คอยป้อนโอกาสให้เพื่อนร่วมทีม อย่างซาบี เอร์นานเดส และอันเดรส อิเนียสตาหนึ่งในช่วงเวลาที่โลกจดจำ คือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปี 2009 นัดชิงชนะเลิศกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สนามโอลิมปิกสตาดิโอกรุงโรม เมสซี่โชว์ความสามารถด้วยการโหมประตูปิดท้าย แม้จะเป็นนักเตะร่างเล็ก แต่เขากระโดดขึ้นเหนือริโอเฟอร์ดินานด์กองหลังร่างสูงใหญ่ของยูไนเต็ด และทำประตูสำคัญที่ตอกย้ำชัยชนะ 2-0 ของบาร์เซโลนา จากวันนั้นจนถึงปี 2015 บาร์เซโลนาภายใต้การนำของเมสซี่ประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง คว้าถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีก 4 สมัย ลาลีกาหลายสมัย และกลายเป็นทีมที่ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลโลก เมสซี่เองคว้ารางวัลบัลลงดอร์หลายครั้งในช่วงเวลาดังกล่าว กลายเป็นเครื่องยืนยันถึงความยอดเยี่ยมทั้งในฐานะนักเตะและในฐานะตำนาน แต่สิ่งที่ทำให้เมสซี่แตกต่างจากนักเตะคนอื่น ไม่ใช่เพียงจำนวนประตูที่เขาทำได้ หากแต่เป็นวิธีที่เขาสร้างความสุขให้แฟนบอลทุกครั้งที่ลงสนาม การเลี้ยงบอลหลบผู้เล่นหลายคน การยิงไกลที่แม่นยำ หรือแม้แต่การจ่ายบอลที่เฉียบคม ล้วนกลายเป็นภาพจำที่โลกฟุตบอลไม่อาจลืม ในเส้นทางกับบาร์เซโลนา เมสซี่ทำประตูได้มากกว่า 600 ประตู และกลายเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของสโมสร ทำลายสถิติแล้วสถิติเล่า ไม่ว่าจะเป็นการยิงประตูในลาลีกา การทำแฮตทริก หรือแม้แต่การทำประตูในฤดูกาลเดียวถึง 91 ประตูในปี 2012 ซึ่งยังคงเป็นหนึ่งในสถิติที่โลกฟุตบอลต้องจารึก แต่เบื้องหลังตัวเลขเหล่านี้ คือความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างเมสซี่กับบาร์เซโลนาสโมสรไม่ได้เป็นเพียงทีมฟุตบอลสำหรับเขา แต่เป็นบ้านที่มอบโอกาสในการเติบโต เป็นที่ที่ช่วยเขาต่อสู้กับอุปสรรคในวัยเด็ก และเป็นเวทีที่เขาได้แสดงความสามารถออกมาอย่างเต็มที่ ในทุกแมตช์สำคัญ แฟนบอลคัมป์นูต่างส่งเสียงก้องเพื่อเชียร์เขา และทุกประตูที่เขายิงได้ก็ถูกจารึกไว้ในหัวใจของผู้คน เมสซี่ไม่ได้เพียงนักเตะของบาร์เซโลนา แต่เป็นสัญลักษณ์ของยุคทองที่ยากจะมีใครมาแทนที่ เมื่อมองย้อนกลับไปที่ความสำเร็จของเมสซี่กับบาร์เซโลนา มันไม่ใช่แค่เรื่องราวของการแข่งขันฟุตบอล แต่มันคือบทเรียนชีวิตที่บอกเราว่า ความมุ่งมั่น ความพยายาม และการไม่หยุดฝัน สามารถเปลี่ยนเด็กชายตัวเล็กๆ ให้กลายเป็นตำนานที่คนทั้งโลกยกย่องได้
การเติบโตของเมสซี่ในบาร์เซโลนาไม่ใช่เพียงแค่การพัฒนาในเชิงฝีเท้าฟุตบอล แต่ยังการพัฒนาความเป็นผู้นำที่ค่อยๆ ก่อตัวขึ้นอย่างชัดเจน จากเด็กน้อยผู้เงียบขรึม ไม่ค่อยพูดมากในห้องแต่งตัว กลายมาเป็นบุคคลที่เพื่อนร่วมทีมต่างยกให้เป็นศูนย์กลางของสโมสร ทุกการเคลื่อนไหวของเขาในสนาม เปรียบเสมือนแรงขับเคลื่อนที่ทำให้บาร์เซโลนายังคงรักษาความยิ่งใหญ่ได้ สิ่งที่ทำให้เมสซี่พิเศษในทีมชุดทองของบาร์เซโลนาคือการเล่นร่วมกับชาบี เอร์นันเดส และอันเดรส อิเนียสตาสามประสานแดนกลางและแนวรุกที่หลายคนยกย่องว่าเป็นไตรศูนย์ที่อันตรายที่สุดในโลกฟุตบอล ด้วยการครองบอล การจ่ายบอลสั้นที่แม่นยำ และการเคลื่อนที่ที่ต่อเนื่อง ทั้งหมดนี้สอดประสานกันจนทำให้คู่แข่งแทบไม่สามารถหยุดยั้งได้ ความสำเร็จของบาร์เซโลนาในปี 2009 ถือการประกาศศักดาให้โลกรู้จักกับทีมที่ถูกเรียกว่า Dream Team ยุค 2 พวกเขาคว้าทริปเปิลแชมป์ได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร ด้วยการคว้าแชมป์ลาลีกา โกปาเดลเร และยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลเดียว สิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนักในโลกฟุตบอล และเมสซี่คือหัวใจหลักของความสำเร็จครั้งนั้น ในเกมนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกปี 2009 กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เมสซี่ไม่เพียงแค่ทำประตูได้ แต่ยังพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าเขาสามารถเป็นตัวตัดสินเกมในแมตช์ใหญ่ที่สุดได้ ความมุ่งมั่นและความสามารถที่ไร้ขีดจำกัดของเขาทำให้บาร์เซโลนากลายเป็นสโมสรที่คู่แข่งหวาดกลัว หลังจากนั้นบาร์เซโลนาก็ยังคงเดินหน้าสร้างความสำเร็จต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี 2011 ที่ทีมก้าวขึ้นมาอีกขั้น ด้วยฟอร์มการเล่นที่ถูกยกย่องว่าลงตัวที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลสโมสร เกมนัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีกที่เวมบลีย์กลับมาเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้ง บาร์เซโลนาโชว์ฟอร์มเหนือชั้น จนเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันยังต้องยอมรับว่านี่คือทีมที่ดีที่สุดที่ผมเคยเจอ และในเกมนั้นเมสซี่คือผู้ทำประตูสำคัญ ด้วยการยิงไกลนอกกรอบเขตโทษที่เฉียบคม จนเดวิดเดเคอาไม่อาจป้องกันได้ ไม่เพียงแค่ในแชมเปี้ยนส์ลีก เมสซี่ยังสร้างชื่อเสียงในลาลีกาอย่างต่อเนื่อง ฤดูกาล 2011-2012 ถือเป็นฤดูกาลที่เขาทำลายทุกสถิติที่เคยมีมา ด้วยการยิงรวมถึง 91 ประตูในปฏิทินปีเดียว สถิติที่ทำให้โลกทั้งโลกตกตะลึง ไม่ว่าจะเป็นการยิงจากโอเพ่นเพลย์ การยิงฟรีคิก หรือการทำประตูในเกมใหญ่ เขาทำได้หมด และทำได้อย่างง่ายดาย ราวกับเป็นเรื่องธรรมดา นอกจากนี้การแข่งขันเอลกลาซิโกระหว่างบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดกลายเป็นเวทีที่ทำให้เมสซี่ถูกจดจำมากที่สุด การเผชิญหน้ากับคริสเตียโนโรนัลโดในยุคที่ทั้งสองต่างอยู่ในจุดสูงสุดของอาชีพ คือตำนานที่ถูกเล่าขานไปทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นการดวลกันในสนาม หรือการเปรียบเทียบในทุกสถิติ ทั้งสองคือแรงผลักดันที่ทำให้กันและกันยิ่งใหญ่ขึ้น ในเกมเอลกลาซิโกปี 2017 ที่ซานติอาโกเบอร์นาเบล เมสซี่ทำประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ และฉลองด้วยการถอดเสื้อโชว์ต่อหน้าแฟนบอลเรอัลมาดริดกลายเป็นภาพที่แฟนบอลทั่วโลกจดจำ นั่นไม่ใช่เพียงการทำประตู แต่เป็นการประกาศให้โลกเห็นว่านี่คือเวทีของเมสซี่ แม้เวลาผ่านไปหลายปี ความสำเร็จของเมสซี่กับบาร์เซโลนายังคงต่อเนื่อง เขาคว้าแชมป์ลาลีกาไปมากกว่า 10 สมัย โกปาเดลเรหลายสมัย และซูเปอร์โคปาเดเอสปาญญาอีกหลายครั้ง รวมถึงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 4 สมัย และฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพที่เขาได้สัมผัสกับถ้วยแชมป์ระดับโลกของสโมสร แต่เบื้องหลังความสำเร็จเหล่านี้คือความกดดันมหาศาลที่เมสซี่ต้องเผชิญ ไม่ว่าจะเป็นการเปรียบเทียบกับนักเตะในตำนาน หรือการเป็นผู้นำในทีมที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง เขามักถูกถามว่าจะสามารถพาบาร์เซโลนาประสบความสำเร็จได้ต่อไปหรือไม่ และทุกครั้งเขาก็ตอบคำถามเหล่านั้นด้วยการโชว์ฟอร์มในสนาม ความรักและความผูกพันระหว่างเมสซี่กับแฟนบอลบาร์เซโลนาคือสิ่งที่สะท้อนออกมาทุกครั้งที่เขาลงสนามที่คัมป์นู สนามแห่งนี้ไม่เพียงเป็นที่ทำงาน แต่เป็นบ้านที่ทำให้เขาเติบโตขึ้นมาในฐานะตำนาน ช่วงปี 2015 ถือเป็นอีกหนึ่งจุดสูงสุดของบาร์เซโลนาในยุคเมสซี่ เมื่อเขาได้รวมเล่นกับเนย์มาร์และหลุยส์ซัวเรส ใน 3 ประสานที่ถูกขนานนามว่า MSN แนวรุกที่น่าเกรงขามที่สุดในโลกเวลานั้น ด้วยการผสานของความเร็ว เทคนิค และความเฉียบขาดในการทำประตู 3 ประสานนี้ช่วยให้บาร์เซโลนาคว้าทริปเปิลแชมป์อีกครั้งในปี 2015 การคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ลาลีกา และโกปาเดลเรในฤดูกาลเดียว เป็นสิ่งที่ตอกย้ำความยิ่งใหญ่ของสโมสร และบทบาทสำคัญของเมสซี่ในฐานะหัวใจของทีม สิ่งที่น่าประทับใจคือ แม้เมสซี่จะมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก แต่เขายังคงรักษาความเป็นตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นความเรียบง่าย การใช้ชีวิตอย่างสมถะหรือการให้ความสำคัญกับครอบครัวมากกว่าความหรูหรา เมสซี่ไม่ใช่นักฟุตบอลที่สร้างกระแสด้วยคำพูด แต่เลือกที่จะพูดผ่านการเล่นในสนามแทน เมสซี่กับบาร์เซโลนาไม่ใช่เพียงความสัมพันธ์ระหว่างนักเตะกับสโมสร แต่เป็นตำนานที่ทั้งสองสร้างร่วมกัน ความสำเร็จทั้งหมดไม่เพียงทำให้บาร์เซโลนากลายเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทีมหนึ่งในประวัติศาสตร์ แต่ยังทำให้เมสซี่ก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะที่หลายคนยกย่องว่านักเตะที่เก่งที่สุดตลอดกาล และทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน หากแต่เป็นผลลัพธ์ของความมุ่งมั่น ความเสียสละ และการอุทิศตนให้กับสโมสรที่เขารัก
เมื่อกล่าวถึงความสำเร็จของเมสซี่ในบาร์เซโลนา เราไม่อาจมองข้ามการเปลี่ยนแปลงของสโมสรที่หมุนรอบตัวเขาได้เลย นับตั้งแต่วันที่เขาก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญในทีมชุดใหญ่ สโมสรแห่งนี้ก็ได้ออกแบบระบบการเล่นแทบทั้งหมด ให้เหมาะกับดึงศักยภาพของเขาออกมาอย่างสูงสุด ไม่ว่าจะเป็นสมัยของแฟรงค์ไรช์การ์ด เป๊ป กวาดิโอลา ลุยส์ เอนริเก หรือเออร์เนสโต บาลเบลเด ต่างก็รู้ดีว่าความสามารถของเมสซี่คือกุญแจที่ไขประตูสู่ความสำเร็จ เมสซี่มีสไตล์การเล่นที่ยากจะหาคำจำกัดความที่ชัดเจน เพราะเขาไม่ใช่กองหน้าแบบธรรมดาที่รอจังหวะยิง ไม่ใช่กองกลางที่ทำหน้าที่แค่จ่ายบอล และไม่ใช่ปีกที่แค่เปิดบอลจากด้านข้าง แต่เขาสามารถทำได้ทุกอย่าง เขาเลี้ยงบอลจากกลางสนามขึ้นไปเองได้ เขาสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนร่วมทีม เขายิงประตูในจังหวะที่แทบไม่มีใครคิดว่าจะเป็นไปได้ ความหลากหลายนี้ทำให้เมสซี่กลายเป็นเหมือนนักเตะ3ใน 1 ที่บาร์เซโลนาไม่อาจขาดได้ การเลี้ยงบอลของเมสซี่ถือเป็นเอกลักษณ์ที่โลกต้องพูดถึง เขามีทักษะในการควบคุมบอลที่เหมือนกับว่าลูกฟุตบอลถูกแม่เหล็กดูดติดไว้ที่เท้า ทุกครั้งที่เขาพาบอลผ่านกองหลังทีละคน ผู้ชมจะรู้สึกเหมือนกำลังชมงานศิลปะที่มีชีวิตจริง ๆ ยิ่งในเกมใหญ่ ๆ ที่กดดันสูง เขามักจะแสดงความนิ่งและความเฉียบคมออกมาได้อย่างเหนือชั้น หนึ่งในประตูที่โลกไม่อาจลืม คือประตูที่เขาทำได้ในโกปาเดลเรปี 2007 ที่พบกับเกตาเฟ่ เขาพาบอลจากกลางสนาม เลี้ยงผ่านผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามถึง 5 คน ก่อนจะยิงเข้าไปอย่างงดงาม ประตูนี้ถูกนำไปเปรียบเทียบกับประตูในตำนานที่ดิเอโก มาราโดน่าเคยทำไว้ในฟุตบอลโลก 1986 และถูกเรียกว่าเป็น golden generation ใหม่ของวงการลูกหนัง
แต่ความสำเร็จไม่ได้มาจากพรสวรรค์เพียงอย่างเดียว หากยังมาจากการทำงานหนักที่หลายคนอาจไม่เห็น เมสซี่ไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมที่เข้มข้น ความทุ่มเทในการรักษาสภาพร่างกาย หรือการปรับปรุงเกมการเล่นให้ทันต่อยุคสมัย เขาพยายามหาวิธีใหม่ๆ ในการทำประตู และสร้างความแตกต่างให้กับทีมเสมอ ในช่วงที่บาร์เซโลนาอยู่ในยุคทอง ความร่วมมือระหว่างเมสซี่ ชาบี และอิเนียสตาได้สร้างเกมรุกที่ถูกยกย่องว่าสมบูรณ์แบบที่สุดในโลกฟุตบอล แฟนบอลทั่วโลกต่างยอมรับว่าเมื่อ 3 คนนี้ได้ลงสนามพร้อมกัน ทีมคู่แข่งแทบไม่มีทางหยุดยั้งได้เลย เพราะเกมการครองบอลที่ละเอียดและแม่นยำมาก จนเหมือนถูกควบคุมด้วยสายตาเดียวกัน อย่างไรก็ตาม ความสำเร็จที่เมสซี่สร้างในบาร์เซโลนาไม่ได้จำกัดอยู่เพียงการคว้าถ้วยรางวัลเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงการเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักเตะเยาวชนรุ่นใหม่ในลามาเซีย เด็กๆหลายคนที่ฝันอยากสวมเสื้อบาร์เซโลนาต่างยกเมสซี่เป็นแบบอย่าง ไม่เพียงแต่ในเรื่องฝีเท้า แต่รวมไปถึงความมุ่งมั่นและความซื่อสัตย์ต่อสโมสร สิ่งหนึ่งที่ทำให้เมสซี่ได้รับความรักจากแฟนบอลทั่วโลก คือการที่เขาไม่เคยเล่นเพื่อโชว์ หรือหวังสร้างภาพลักษณ์ เขาลงสนามเพื่อทีม เพื่อเพื่อนร่วมทีม และเพื่อชัยชนะ ทุกการกระทำของเขาในสนาม สะท้อนให้เห็นถึงความถ่อมตัว และความเป็นนักกีฬาที่แท้จริง เขาไม่เคยโอ้อวด ไม่เคยก่อเรื่องนอกสนามให้เสื่อมเสีย แต่เลือกที่จะพูดผ่านผลงานของตัวเองในสนามเท่านั้น ในหลาย ๆ ฤดูกาลที่บาร์เซโลนาต้องเผชิญกับปัญหาทั้งในและนอกสนาม ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนโค้ช ปัญหาด้านการเงิน หรือความกดดันจากสื่อ เมสซี่คือคนที่ยังคงยืนหยัดเป็นเสาหลักของทีม เขาไม่เพียงทำประตูสำคัญ แต่ยังสร้างแรงศรัทธาให้เพื่อนร่วมทีม เชื่อมั่นว่าพวกเขาสามารถก้าวผ่านอุปสรรคไปได้ ช่วงเวลาที่ทำให้แฟนบอลบาร์เซโลนาประทับใจที่สุด คือการที่เมสซี่ยังคงเลือกอยู่กับสโมสร แม้ว่าจะมีข้อเสนอมหาศาลจากหลายทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรป ไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ ปารีสแซงต์แชร์กแมง หรือเชลซี แต่เขายังยืนยันที่จะอยู่กับสโมสรที่ให้โอกาสเขามาตั้งแต่เด็ก สิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงความซื่อสัตย์และความผูกพันที่มากกว่าคำว่านักเตะกับสโมสร อีกหนึ่งจุดเด่นที่โลกยกย่องเมสซี่คือความคงเส้นคงวา เขาไม่ใช่นักเตะที่โชว์ฟอร์มเฉิดฉายในบางฤดูกาลแล้วหายไป แต่ตลอดกว่า 15 ปี เขายังคงรักษามาตรฐานการเล่นในระดับสูงไว้ได้เสมอ ไม่ว่าจะในเกมลีก เกมยุโรป หรือเกมระดับโลก เมสซี่มักจะสร้างความแตกต่างได้ตลอด บาร์เซโลนาในยุคที่มีเมสซี่จึงไม่ใช่เพียงทีมฟุตบอลธรรมดา แต่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความงดงามในกีฬานี้ ทุกครั้งที่เขาได้บอล ความตื่นเต้นจะเกิดขึ้นในสนามและในหัวใจของผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลบาร์ซ่า หรือแม้แต่แฟนทีมคู่แข่ง ทุกคนต่างก็ยอมรับว่าการได้เห็นเมสซี่เล่นคือของขวัญจากฟุตบอล แต่ในขณะเดียวกัน ความสำเร็จเหล่านี้ก็ทำให้เขาต้องแบกรับภาระอันหนักอึ้ง ทุกสายตาทุกความคาดหวังล้วนมุ่งมาที่เขา ในทุกฤดูกาลเขาต้องพิสูจน์ตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า และแม้จะมีช่วงเวลาที่ยากลำบาก เช่นการตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างน่าเจ็บปวด แต่เมสซี่ก็ยังคงลุกขึ้นกลับมาเพื่อต่อสู้ใหม่อยู่เสมอ แฟนบอลจำนวนมากยังคงจำได้ว่าในปี 2015 เมสซี่ทำประตูสุดคลาสสิกในเกมเจอกับบาเยิร์นมิวนิกที่คัมป์นู เขาเลี้ยงหลบเจโรมบัวเต้ง จนกองหลังร่างใหญ่เสียหลักล้มลงกับพื้น ก่อนจะชิปบอลผ่านมานูเอล นอยเยอร์ ผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในเวลานั้น ประตูนี้ไม่เพียงแค่ตอกย้ำชัยชนะของบาร์เซโลนา แต่ยังกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเหนือชั้นของเมสซี่ในเกมยุโรป บาร์เซโลนาและเมสซี่จึงเป็นเหมือนกันและกัน สโมสรสร้างเวทีให้เขาได้แสดงออก และเขาก็ตอบแทนด้วยการพาทีมประสบความสำเร็จอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ประวัติศาสตร์ที่ถูกเขียนขึ้นนี้จึงไม่ได้เป็นเรื่องของฟุตบอล แต่เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนทั่วโลก เชื่อว่าความพยายามและความรักในสิ่งที่ทำสามารถพาเราไปสู่ความยิ่งใหญ่ได้
ในทุกๆ ช่วงเวลาที่เมสซี่โลดแล่นอยู่ในถิ่นคัมป์นู สิ่งที่แฟนบอลบาร์เซโลนาได้สัมผัส ไม่ใช่เพียงชัยชนะหรือประตูที่สวยงาม แต่คือความรู้สึกว่าเราได้อยู่ในยุคที่ดีที่สุดของสโมสร หลายคนเรียกช่วงเวลาเหล่านี้ว่าเป็นยุคทองของบาร์ซ่า เพราะนอกจากผลลัพธ์ในสนามที่เป็นรูปธรรมแล้ว บาร์เซโลนายังได้สร้างภาพลักษณ์ที่กลายเป็นแบบฉบับของฟุตบอลเชิงศิลปะ เป็นฟุตบอลที่เน้นการครองบอล การต่อบอล และความเข้าใจในเกมที่สูงสุด เมสซี่คือแกนกลางที่ทำให้ระบบนี้สมบูรณ์แบบที่สุด เขาไม่เพียงรอจังหวะยิง แต่ยังถอยลงมาล้วงบอลกลางสนาม ทำหน้าที่เป็นเพลย์เมคเกอร์ และในขณะเดียวกันก็พร้อมสอดเข้าไปในกรอบเขตโทษเพื่อจบสกอร์อย่างเฉียบคม เขาคือคนที่เชื่อมต่อทุกเส้นในเกมรุกของทีม และทำให้ติกิตากาไม่ได้เป็นแค่การครองบอลไปมา แต่เป็นการครองบอลที่มีจุดหมาย ความสำเร็จของเมสซี่กับบาร์เซโลนาจึงไม่ใช่เพียงเรื่องของตัวเลขที่น่าทึ่งเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงการเปลี่ยนโฉมวิธีคิดในวงการฟุตบอล ทีมต่างๆ ในยุโรปต่างพยายามหาทางหยุดบาร์เซโลนา พยายามหาสูตรแก้ทาง แต่ส่วนใหญ่ก็ล้มเหลว เพราะการมีเมสซี่ในทีมทำให้บาร์ซ่ามีความได้เปรียบเหนือชั้นเสมอ สิ่งหนึ่งที่แฟนบอลยังจำได้ คือความเฉียบขาดของเมสซี่ในเกมใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นการพบกับเรอัลมาดริดในศึกเอลกลาซิโก หรือการเจอทีมยักษ์ใหญ่จากยุโรป เขามักจะเป็นคนที่สร้างความแตกต่างได้เสมอ มีหลายเกมที่เขายิงประตูสำคัญ จนกลายเป็นจุดเปลี่ยนของฤดูกาล และมีอีกหลายเกมที่เขาเป็นผู้นำการคัมแบ็กที่เหลือเชื่อ ความสัมพันธ์ระหว่างเมสซี่กับแฟนบอลคัมป์นูนั้นลึกซึ้งมาก ทุกครั้งที่เขายิงประตู เสียงเฮที่ดังกึกก้องในสนาม เป็นเหมือนการตอบรับความรักที่ทั้งสองฝ่ายมีต่อกัน
และทุกครั้งที่เขายกมือขึ้นฟ้าเฉลิมฉลองหลังยิงประตู ก็เป็นการระลึกถึงคุณยายผู้ล่วงลับ ที่เคยเป็นกำลังใจสำคัญให้เขาในวัยเด็ก ภาพเหล่านี้ทำให้แฟนบอลรู้สึกว่าเมสซี่ไม่ได้เป็นเพียงนักฟุตบอล แต่เป็นคนธรรมดาที่มีเรื่องราวและความผูกพันจริง ๆ ตลอดระยะเวลาเกือบ2ทศวรรษกับบาร์เซโลนา เมสซี่คว้าแชมป์ลาลีกามากกว่า 10 สมัย โกปาเดลเรกว่า 7 สมัย และยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 4 สมัย เขายังกลายเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของลาลีกาและของสโมสรบาร์เซโลนา สถิติการยิงประตูของเขามีมากกว่า 600 ลูกในทุกรายการ สร้างมาตรฐานใหม่ที่ยากจะมีใครทำลายได้ หนึ่งในสถิติที่โด่งดังที่สุด คือการยิง 91 ประตูในปี 2012 ซึ่งเป็นจำนวนประตูที่มากที่สุดที่นักเตะคนหนึ่งเคยทำได้ใน 1 ปีปฏิทิน ตัวเลขนี้ไม่เพียงตอกย้ำความเป็นสุดยอดดาวยิงของเขา แต่ยังสะท้อนถึงความสม่ำเสมอ และความหลากหลายในการทำประตู ไม่ว่าจะเป็นการยิงไกล การยิงฟรีคิก การจบสกอร์ในกรอบเขตโทษ หรือแม้แต่การทำประตูจากการเลี้ยงหลบหลายคน แต่สิ่งที่ทำให้เมสซี่มีค่ามากกว่าตัวเลข คือช่วงเวลาที่เขาสร้างขึ้นมา บางครั้งประตูเดียวของเขาเปลี่ยนผลการแข่งขันทั้งฤดูกาล และบางครั้งการเล่นของเขาทำให้แฟนบอลทั้งสนามลุกขึ้นปรบมือพร้อมกัน แม้กระทั่งแฟนทีมคู่แข่งก็ตาม ตัวอย่างเช่น เกมเจอกับเรอัลมาดริดที่ซานติอาโกเบอร์นาเบลในปี 2017 เมื่อเขายิงประตูชัยในช่วงทดเวลา และชูเสื้อให้แฟนบอลมาดริดเห็น มันกลายเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่ตอกย้ำถึงความเป็นราชาแห่งเอลกลาซิโกอีกครั้ง หรือเกมเจอกับแอตเลติกบิลเบาที่เขาเลี้ยงบอลจากฝั่งตัวเองผ่านผู้เล่นหลายคนก่อนจะยิงเข้าไป ประตูนี้กลายเป็นอีกหนึ่งผลงานชิ้นเอกที่ยากจะลืม ตลอดเส้นทางกับบาร์เซโลนา เมสซี่ยังได้พิสูจน์ให้เห็นว่าเขาไม่ใช่แค่นักเตะที่เล่นเพื่อทีม แต่ยังเป็นผู้นำโดยธรรมชาติ แม้เขาจะไม่ใช่คนที่พูดมากในห้องแต่งตัว แต่การกระทำในสนามของเขาคือแรงบันดาลใจที่ทำให้เพื่อนร่วมทีมพร้อมทุ่มเทเต็มที่ การได้เล่นเคียงข้างเมสซี่คือแรงผลักดันให้เพื่อนๆยกระดับฝีเท้าขึ้นมา ช่วงเวลาที่บาร์เซโลนาคว้าทริปเปิลแชมป์ในปี 2015 ถือเป็นหนึ่งในจุดสูงสุดอีกครั้งของสโมสร และเป็นการตอกย้ำว่าเมสซี่ยังคงเป็นหัวใจหลักของทีม เขาร่วมกับเนย์มาร์และหลุยส์ซัวเรส สร้างสามประสาน MSN ที่น่าเกรงขามที่สุดในโลกฟุตบอล การประสานงานของเขาทำให้คู่แข่งแทบไม่มีทางหยุดได้ และในฤดูกาลนั้น พวกเขากวาดแชมป์อย่างยิ่งใหญ่ อย่างไรก็ตาม แม้เมสซี่จะพาสโมสรประสบความสำเร็จมากมาย แต่เขาก็ต้องเผชิญกับความผิดหวังไม่น้อยเช่นกัน โดยเฉพาะในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ช่วงปลายยุคทองของบาร์ซ่า ทีมต้องพบกับการตกรอบที่น่าผิดหวังหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการโดนแอสโรมาคัมแบ็กในปี 2018 หรือโดนลิเวอร์พูลถล่มที่แอนฟิลด์ในปี 2019 เหตุการณ์เหล่านี้ทำให้แฟนบอลทั่วโลกเห็นภาพเมสซี่ที่เจ็บปวดและเสียใจ แต่เขาก็ยังคงยืนหยัดอยู่กับทีมเสมอ ในฐานะนักฟุตบอล เมสซี่ได้ทำทุกอย่างที่เขาทำได้เพื่อบาร์เซโลนา เขาสละเวลา แรงกาย และหัวใจทั้งหมด เพื่อพาสโมสรไปสู่ความสำเร็จสูงสุด และแม้เวลาจะผ่านไป ความผูกพันระหว่างเขากับสโมสรแห่งนี้ก็จะยังคงอยู่ตลอดไป สิ่งที่เราควรจดจำไม่ใช่แค่ถ้วยแชมป์หรือจำนวนประตู แต่คือความสุข ความตื่นเต้น และแรงบันดาลใจที่เขามอบให้กับแฟนบอลทั่วโลก ทุกครั้งที่เมสซี่ลงสนาม คือทุกครั้งที่แฟนบอลได้เห็นความมหัศจรรย์ของฟุตบอลที่แท้จริง
เมื่อเรามองย้อนกลับไปในเส้นทางเกือบ 20 ปีของลิโอเนลเมสซี่กับบาร์เซโลนา สิ่งที่สะท้อนออกมามากที่สุด คือความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง เกินกว่าคำว่านักเตะกับสโมสร เมสซี่ไม่ได้เป็นเพียงแข้งคนหนึ่งที่ลงเล่นให้บาร์ซ่า แต่เขากลายเป็นจิตวิญญาณของทีม เป็นเสมือนสัญลักษณ์ของยุคที่สโมสรแห่งนี้ครองโลกฟุตบอลด้วยศิลปะและพลัง ในวันที่เขายังเป็นเด็กชายตัวเล็กๆ ที่เดินทางข้ามทวีปจากโรซาริโอ เพื่อมารักษาโรคที่ขัดขวางการเติบโต บาร์เซโลนาคือผู้ยื่นมือเข้ามาให้โอกาส และในเวลาต่อมา เมสซี่ก็ตอบแทนโอกาสนั้นด้วยการมอบช่วงเวลาที่งดงามที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร การเดินทางของเขาจึงไม่ใช่เพียงเรื่องของกีฬาฟุตบอล แต่เป็นบทพิสูจน์ถึงคุณค่าของความเชื่อใจ และการทุ่มเทจนสุดหัวใจ ตลอดระยะเวลาในถิ่นคัมป์นู เมสซี่กลายเป็นนักเตะที่แฟนบอลรอคอยได้เห็นทุกครั้งที่ทีมลงสนาม ไม่ว่าจะในเกมเล็กหรือเกมใหญ่ ความหวัง ความสุข และความตื่นเต้นของผู้คนนับล้าน ต่างฝากไว้ที่ปลายเท้าของเขา และเขาก็มักตอบแทนความคาดหวังนั้นด้วยผลงานที่เกินกว่าจินตนาการ หลายประตูของเขาไม่ได้เป็นเพียงประตู แต่เป็นงานศิลป์ที่ถูกบันทึกไว้ในความทรงจำ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงหลบผู้เล่น 5 คนของเกตาเฟ่ การยิงโหม่งใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในนัดชิงปี 2009 การลากเลื้อยจนเจโรมบัวเต็งล้มลงกับพื้นในเกมกับบาเยิร์น หรือการยิงประตูชัยในเอลกลาซิโกและชูเสื้อโชว์ต่อหน้ากองเชียร์มาดริด ถูกประตูเหล่านี้คือเรื่องเล่าที่ถูกส่งต่อ และจะยังคงถูกพูดถึงไปอีกนานเท่านั้น นอกเหนือจากความยิ่งใหญ่ในสนาม เมสซี่ยังกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักฟุตบอลรุ่นใหม่ทั่วโลก เด็กๆหลายคนเริ่มต้นเตะฟุตบอลเพราะอยากเป็นเหมือนเขา ไม่ว่าจะเป็นทักษะ การทำงานหนัก หรือความถ่อมตน เขากลายเป็นต้นแบบของการพิสูจน์ว่า ความยิ่งใหญ่ไม่จำเป็นต้องมาพร้อมกับรูปร่างที่สูงใหญ่ หรือพละกำลังที่เหนือใคร แต่เกิดจากหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ บาร์เซโลนาและเมสซี่คือคู่ที่เหมือนถูกลิขิตให้พบกัน สโมสรช่วยให้เขากลายเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลก และเขาก็ตอบแทนด้วยการพาทีมไปสู่จุดสูงสุดที่ไม่เคยมีใครคิดฝันไว้มาก่อน สิ่งที่ทั้งสองฝ่ายมอบให้กันและกัน จึงกลายเป็นตำนานที่ไม่มีวันจางหาย
แต่ในทุกความสำเร็จยังมีแง่มุมที่สะท้อนถึงความเป็นมนุษย์ของเมสซี่เช่นกัน มีวันที่เขาน้ำตาคลอหลังจากตกรอบ มีวันที่เขาเจ็บปวดจากความพ่ายแพ้ และมีวันที่เขาต้องก้าวออกมาพูดด้วยหัวใจว่า ผมอยากพาทีมนี้ไปสู่ความสำเร็จมากกว่านี้ ภาพเหล่านี้ทำให้แฟนบอลเห็นว่า แม้จะยิ่งใหญ่เพียงใด เขาก็ยังเป็นมนุษย์ที่มีความฝัน ความผิดหวัง และความหวังเช่นเดียวกับทุกคน ความสำเร็จที่เมสซี่สร้างไว้กับบาร์เซโลนาไม่อาจนับได้เพียงถ้วยรางวัลกว่า 30 ใบ หรือจำนวนประตูที่เกินกว่า 600 ลูก แต่ต้องนับรวมถึงความทรงจำที่เขามอบให้กับแฟนบอล ความสุขที่เกิดขึ้นทุกครั้งที่เขาลงสนาม และแรงบันดาลใจที่ถูกส่งต่อไปยังผู้คนรุ่นแล้วรุ่นเล่า สำหรับแฟนบอลทั่วโลก การได้มีชีวิตอยู่ในยุคที่เมสซี่เล่นให้บาร์เซโลนาถือเป็นของขวัญจากฟุตบอล เพราะไม่ใช่ทุกยุคสมัยที่จะได้เห็นนักเตะที่มีทั้งพรสวรรค์และความทุ่มเทในระดับนี้ การที่เขาสวมเสื้อหมายเลข 10 และก้าวลงสนามคัมป์นู คือภาพที่จะถูกจดจำไปชั่วนิรันดร์ สุดท้ายแล้ว ความสำเร็จของเมสซี่กับบาร์เซโลนาไม่ใช่เพียงเรื่องราวของการคว้าแชมป์แต่เป็นเรื่องราวของความรัก ความซื่อสัตย์และความเชื่อมั่นที่ไม่มีเงื่อนไข เขาได้สร้างตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสโมสร และตำนานนั้นก็จะถูกเล่าขานต่อไปไม่สิ้นสุด นี่คือเส้นทางที่เริ่มจากเด็กชายตัวเล็กๆ ที่มีโรคขัดขวางการเจริญเติบโต แต่ไม่ยอมให้โชคชะตามากำหนดอนาคต เขาเลือกที่จะต่อสู้ เลือกที่จะเชื่อมั่นในความฝัน และเลือกที่จะตอบแทนสโมสรที่มอบโอกาสให้เขา ในวันที่โลกยังไม่รู้จักชื่อลิโอเนลเมสซี่ วันนี้เขาได้พิสูจน์แล้วว่า ความฝันที่ยิ่งใหญ่สามารถกลายเป็นจริงได้ หากเรามีหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ และนั่นเองคือเรื่องราวทั้งหมดของเมสซี่กับความสำเร็จในบาร์เซโลนา เรื่องราวที่ไม่ได้เป็นแค่ประวัติศาสตร์ของสโมสร แต่เป็นแรงบันดาลใจที่ส่องสว่างให้กับโลกฟุตบอล และผู้คนทั่วโลก ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆจากโลกกีฬาใน Power Play